What would happen if the Earth suddenly stopped? In this extreme scenario,
12. หายนะ ถ้าโลกหยุดหมุนกระทันหัน เราจะรอดไหม สวัสดีครับทุกคน เราจะมาพูดถึงเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่หลายคนอาจจะเคยจินตนาการ แต่ไม่เคยรู้ว่ามันจะเลวร้ายขนาดไหน นั่นคือ ถ้าโลกของเราเกิดหยุดหมุนรอบตัวเองกระทันหัน อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง มาดูกันครับว่า หายนะครั้งนี้จะใหญ่หลวงแค่ไหน และเราจะรอดไหม หายนะอันดับที่ 1 ทุกสิ่งจะถูกเหวี่ยงกระเด็นไปทางทิศตะวันออก ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งอยู่บนรถไฟเหาะที่วิ่งด้วย ความเร็ว
In the moment the Earth
1,670 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วจู่ๆ รถไฟก็เบรกกระทันหัน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกของเรา โลกหมุนรอบตัวเองที่เส้นศูนย์สูตรด้วยความเร็วสูงกว่า 1,670 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณ 464 เมตรต่อวินาที ถ้าโลกหยุดหมุนทันที ทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ยึดติดกับพื้นอย่างแน่นหนา ทั้งตัวเรา อาคาร บ้านเรือน ต้นไม้ ไปจนถึงอากาศ จะถูกเหวี่ยงกระเด็นไปทางทิศตะวันออกด้วยความเร็วเท่าเดิมครับ นี่คือผลจากความเฉื่อยของการเคลื่อนที่ ผลกระทบต่อมนุษย์ ร่างกายของเราจะถูกเหวี่ยงกระแทกกับสิ่งกีดขวางด้วยความเร็วสูงมหาศาล ซึ่งเทียบเท่ากับการถูกรถบรรทุกวิ่งชนอย่างแรง แทบไม่มีใครรอดชีวิตจากแรงปะทะระดับนี้ครับ อาคารบ้านเรือน สิ่งปลูกสร้างส่วนใหญ่จะพังทลายเป็นซากปรักหักพังในพริบตา
เราจะตายกันหมด This is what deserves to die. Better to die than to live.
หายนะอันดับที่ 2 ลมพายุเหนือเสียงถล่มทุกอย่าง บรรยากาศหรืออากาศของเราก็จะถูกเหวี่ยงออกไปเช่นกัน เนื่องจากยังคงเคลื่อนที่ด้วยความเฉื่อยทำให้เกิดลมพายุที่มีความเร็วเหนือเสียงครับ ลมเหล่านี้จะรุนแรงจนสามารถถล่มทุกสิ่งบนโลกให้ราบเป็นหน้ากลอง และสร้างความร้อนจากการเสียดสีที่อาจทำให้เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ทั่วโลก หายนะอันดับที่ 3 คลื่นยักษ์สึนามิมหึมา ไม่เพียงแต่บนบกเท่านั้นครับ มหาสมุทรทั้งหลายก็จะถูกเหวี่ยงไปตามแรงเฉื่อย
皆さん
ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิสูงหลายกิโลเมตร
直ちに避難してくださいな。津波警報が発令されましたね。
ที่จะกวาดท่วมแผ่นดิน
落ち着いて指示に仕えてくださいな。
และทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า คลื่นเหล่านี้จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเหลือเชื่อ ไม่มีทางหนีพ้นอย่างแน่นอนครับ หายนะอันดับที่ 4 กลางวันจะยาวนาน 6 เดือน เมื่อโลกไม่หมุนรอบตัวเองอีกต่อไป วงจรกลางวันและกลางคืนก็จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง โลกจะยังคงโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งใช้เวลาประมาณ 365 วันต่อรอบ นั่นหมายความว่าซีกโลกที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ จะเผชิญกับกลางวันยาวนานถึง 6 เดือนเต็มครับ แสงแดดจะแผดเผาจนพื้นผิวแห้งแล้งและร้อนระอุ เกินกว่าสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่จะทนได้ อุณหภูมิอาจสูงเกิน 100 องศาเซลเซียส
หายนะอันดับที่ 5 กลางคืนจะมืดมิดและหนาวจัด 6 เดือน ในทางกลับกัน ส่วนซีกโลกที่หันออกจากดวงอาทิตย์ จะเผชิญกับกลางคืนอันยาวนานถึง 6 เดือนเต็ม อุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็วจนติดลบหลายร้อยองศาเซลเซียส กลายเป็นดินแดนน้ำแข็งที่มืดมิด สิ่งมีชีวิตแทบทั้งหมดบนโลกจะไม่สามารถปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสุดขั้วเช่นนี้ได้ หายนะอันดับที่ 6 ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตก ในสถานการณ์ปกติ ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตก เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง แต่ถ้าโลกหยุดหมุน การเคลื่อนที่ปรากฏของดวงอาทิตย์ในแต่ละวันจะมาจากวงโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์แทน ทำให้ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันตกครับ หายนะอันดับที่ 7 ดวงอาทิตย์จะตกทางทิศตะวันออก และในทำนองเดียวกัน ดวงอาทิตย์ก็จะตกทางทิศตะวันออก การเดินทางของดวงอาทิตย์ในท้องฟ้าจะใช้เวลาประมาณ 1 ปีเต็ม ในการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออก หายนะอันดับที่ 8 โลกจะกลมขึ้น การหมุนของโลกในปัจจุบันทำให้เกิดแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง ส่งผลให้โลกมีรูปทรงป่องออกเล็กน้อยที่บริเวณเส้นศูนย์สูตร หากโลกหยุดหมุน แรงเหวี่ยงนี้จะหายไป ทำให้รูปทรงของโลกจะค่อยๆ ปรับตัวให้เป็นทรงกลมมากขึ้นเรื่อยๆ หายนะอันดับที่ 9 มหาสมุทรจะไหลไปรวมกันบริเวณขั้วโลก เมื่อโลกกลมขึ้นและแรงเหวี่ยงหายไป น้ำในมหาสมุทรจะไหลไปรวมกันที่บริเวณใกล้ขั้วโลกเหนือและใต้ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีแรงโน้มถ่วงดึงดูดมากกว่า หายนะอันดับที่ 10 แผนที่โลกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง การเคลื่อนที่ของน้ำในมหาสมุทรจะส่งผลให้บริเวณเส้นศูนย์สูตรกลายเป็นแผ่นดินขนาดใหญ่ คล้ายกับทวีปใหม่ขนาดยักษ์ ในขณะที่มหาสมุทรขนาดมหึมาจะเกิดขึ้นที่บริเวณขั้วโลกทั้งสอง แผนที่โลกที่เราคุ้นเคยจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงครับ หายนะอันดับที่ 11 สนามแม่เหล็กโลกหายไป รังสีอันตรายโจมตีโลก การหมุนของแกนโลกชั้นในที่เป็นของเหลว เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งเป็นเกราะป้องกันอันตรายจากรังสีคอสมิกและอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ หากโลกหยุดหมุน สนามแม่เหล็กนี้จะค่อยๆอ่อนลง และอาจหายไปในที่สุดทำให้โลกของเราไร้เกราะป้องกัน รังสีที่เป็นอันตรายจากอวกาศจะพุ่งตรงมายังพื้นผิวโลก ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และจะทำลายชั้นบรรยากาศทีละน้อยด้วย สิ่งนี้อาจทำให้นกอพยพ สัตว์ทะเลและเทคโนโลยีนำทางด้วยดาวเทียมทำงานผิดปกติด้วยครับ
จงตื่น
หายนะอันดับที่ 12 ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดรอดเลย จากผลกระทบทั้งหมดที่กล่าวมา ไม่ว่าจะเป็นแรงเหวี่ยงมหาศาล ลมพายุเหนือเสียง สึนามิยักษ์ อุณหภูมิสุดขั้ว การโดนรังสีจากอวกาศโจมตี และการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์ครั้งใหญ่ ถ้าโลกหยุดหมุนกระทันหันจริง ๆ เหตุการณ์นี้จะเป็นหายนะขั้นสูงสุดที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆ บนโลกสามารถอยู่รอดได้เลยครับ
และทั้งหมดนี้คือ 12 หายนะที่จะเกิดขึ้นทันทีที่โลกหยุดหมุนกระทันหัน เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวแต่ก็ช่วยให้เราได้เห็นว่าการหมุนของโลกมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเรามากแค่ไหน สวัสดีครับ
เราจะตายกันหมด